สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิวเจ้านี่ครับ TV 012 Volume 2 นะ ของชุดนี้นะครับผมก็เป็นแฟรงกี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวนี้มันมีกี่ชิ้นนะครับ อันนี้ผมได้มาแบบไม่มีกล่องนะ ก็ที่ผมได้มามันจะเป็น โมเดล 2 เสา 1 ฐาน 1 นะครับเป็น 4 นะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบไปเลยนะ เพราะว่าผมได้มือ2ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้แฟรงกี้สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าเห็นไหม ทำออกมาได้ดีมากๆครับ ดู หน้าของเขา เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ที่ตรงนี้จะมีคำว่าดีอยู่เห็นไหม มันจะ อยู่ในนี้แล้วมั้งผมว่า น่าจะนะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวประกอบไปเลยดีกว่าชึบนี่ แฟรงกี้ตัวนี้จะเป็นเสื้อสีเหลืองนะแล้วก็ มีสัญลักษณ์แบบนี้ด้วย ตัวนี้ผมว่าแฟรงกี้ทำออกมาได้ดีนะครับ สีหน้าท่าทางแล้วก็ดู ตรงนี้เห็นไหม มีความละเอียด แล้วก็สมส่วนเท่ด้วย นี่ดู ตาปั๊มของแฟรงกี้ตัวนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ทรงผมนะครับนี่ครับนี่เลย ผมก็จะมีร่องรอยหน่อยนะ พอได้มือสองมาเห็นไหมครับ สวยเลยแฟรงกี้ตัวนี้ ดูโซ่นะเนี่ยถอดนี่สร้อยไม่ใช่โซ่ เนี่ยไง รายละเอียดครับดู ทำออกมาดีเลยครับกางเกงว่ายน้ำของเขา ขนหน้าแข้งนะครับเป็นผู้ชายเนาะ ก็ประมาณนี้ พร้อมลุยอะไรประมาณนี้นะครับ ทรงผมด้านข้างสักหน่อย แว่นดำเป็นไง ดีนะครับ ส่วนเสาครับอันนี้ก็จะเขียนว่า 2D ครับ volume 2นะแล้วก็ดีนะครับส่วนฐาน นี่เห็นไหมลิงก์กันนะครับ ตัวฐานจะมีหมุดนะครับ ก็ยุคเก่าเนาะ ออกมาแรกๆก็จะอันนี้ มีหมุดซะส่วนใหญ่ แล้วก็เจอปัญหาว่ามันชอบหัก โอเคครับนี่ก็การใส่ฐานนะ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเป็นไงฮะ เอาละครับมาแล้วนะก็มาดูกันเลย นี่ เห็นไหมดูเสื้อ โอ้โหอย่างเท่นะครับดู นี่ฮะ แล้วดูหน้าตา คือลงแบบ ทำออกมาได้เป๊ะอะความคิดผมนะ นี่เห็นไหม สีหน้าแววตาคือใช่เลย ได้อารมณ์มากๆนะครับว่าเป็นแฟรงกี้เห็นไหมครับ รอยเสื้อทรงผมแว่นตาแล้วก็มาดูที่กางเกงดูขา ช่วงล่าง นี่เห็นไหมฮะ มือแขนเนี่ยต้องเป็นแบบป้อมๆมีรูปดาวเห็นไหมครับ การวางท่าโพสนะครับมีความมั่นใจตามสไตล์แฟรงกี้นะ นี่เห็นไหม สวยมากๆครับใครชอบคลิปนี้ก็ จัดไปฮะตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ